สวัสดีค่ะ น้องพลอยนะคะ หรือว่าพลอยนั่นเองค่ะ ลงสาขาเดอะมอลล์บางแคค่ะ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำในส่วนของการที่เชิญชวนคุณลูกค้านะคะ มาทำแบบสอบถาม Greeter ธนาคารกรุงศรีนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณลูกค้าทำธุรกรรมทางด้านไหนคะ โอนเงินจ่ายบิลหรือเปล่าคะค่ะ เดี๋ยวรอเรียกคิวทางด้านซ้ายมือสักครู่นะคะ ค่ะวันนี้หนูขออนุญาตค่ะแนะนำในส่วนของสินเชื่อ Home for Cash นะคะ มีโปรโมชั่นค่ะ ก็คือตอนนี้ค่ะแจกใหญ่เลยทั้งลุ้นทั้งบ้าน รถแล้วก็ทองค่ะที่สำคัญนะคะ สินเชื่อบ้าน Home for Cash ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนบ้านเป็นเงินได้ง่าย ๆ แล้วค่ะ ผ่อนเบาๆได้ราคาสูงด้วยนะคะ ใช้งานด้านใช้งานได้อเนกประสงค์เลยนั่นเองค่ะ ค่ะก็จะรบกวนค่ะคุณลูกค้าทำแบบสอบถามนะคะ ตามนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ ด้านนี้เลยพอกรอกเสร็จปั๊บค่ะ เดี๋ยวเรียกหนูได้เลยนะคะ หนูก็จะมีของที่ระลึกมอบให้จากทางธนาคารกรุงศรีนะคะ เป็นกระดาษทิชชู่ให้กับคุณลูกค้าค่ะ ถ้าตอนนี้คุณพี่มีอ่ามีแผนที่จะใช้เงินก้อนใหญ่นะคะ ก็สามารถปรึกษาได้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงศรีของเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเราหรือว่าสนใจนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำค่ะกับสินเชื่ออ่าไปเป็นทางเลือกหนึ่งอะค่ะให้กับคุณลูกค้าด้วยเหมือนกันนะคะ สินเชื่อบ้าน Home for Cash ค่ะ ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงศรีได้ทุกสาขาเลย หรือคุณพี่จะสามารถติดต่อผ่าน call center ก็ได้นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดสอง กด เก้า ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มาใช้บริการธนาคารกรุงศรีนะคะ ขอบคุณค่ะ